สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ หลังจากที่เอาแบ็คโฮฝั่งนู้นขึ้นเสร็จนะคะ ที่จะมาช่วยรถเกี่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่ายังไม่ออกจากพื้นที่ ส่วนฝั่งนี้ก็ปฏิบัติการกู้แล้วค่ะ กู้รถเกี่ยว ใช้แบ็คโฮอีกคันนะคะ มาช่วยลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้ ติดเครื่องแล้วค่ะ น่าจะใช้โซ่ดึงนะคะ คือที่แรกที่ทำไมรถรถแบ็คโฮถึงติดคือเขาไม่ได้มาฝั่งนี้นะคะ เขามาจากฝั่งทุ่งนานี่แหละปัญหานะคะ เนี่ยคันคันนี้นะคะ คันที่มาช่วยล่าสุดตอนนี้เขามาฝั่งนี้นะคะ เขาบอกว่าดินมันแห้งกว่าเนาะ ก็เลยเข้ามาได้นะคะ ฝั่งโน้นมันมันดินมันเละ จะเข้ามาดึงฝั่งนี้ก็ลำบาก สุดท้ายก็ติดนะคะ ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอ่า ดึงแล้วค่ะ โอ้ ควันท่วมเลยตอนนี้ ขึ้นไม่ขึ้น เอาเป็นไร โอ้ โอ้ ควันขโมงเลยค่ะตอนนี้ ยิ่งลึกกว่าเดิมอีก เปลี่ยนแผนใหม่ค่ะ มัดใส่กับอะไร ตรงแท็กแบ็คโฮแล้วก็ดึงนะคะ คาดโตเกม เปลี่ยนแผนอีกรอบค่ะตอนนี้ เปลี่ยนเอาโซ่ไปมัดข้างล่างค่ะ <coughs> ต้องขออภัยนะคะที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ใกล้เนาะ พื้นที่ค่อนข้างเละ ก็ขอเป็นเบื้องหลังของดีเล็กสายมันแล้วกัน ข้อมูลชัดเจนสุดก็ต้องช่องตีเล็กสายมันเลยนะคะ แล้วก็มีดินด่วนมาถ่ายด้วยวันนี้ เมื่อวานไม่ได้มา มาลุ้นกันต่อค่ะ โอ้ควันดำปีเลย เอา โอ้โหเกือบโดนคนเมื่อกี้อันตรายนะคะสลิงขาด ถ้าไม่ขาดเมื่อกี้น่าจะขึ้นนะคะกำลังจะไปอะ ขาดก่อน มาลุ้นกันต่อยาวๆค่ะ เมื่อกี้มาสลิงเสร็จแล้วสลิงขาดนะคะเมื่อกี้ อ่ะต่อเรียบร้อยดึงค่ะ ไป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  โอ้ ควันท่วมเลยค่ะ โอ้ เกิดปัญหาอะไรอีกคะ ขึ้นจากหลุมได้แล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่มันเหมือนมีอะไรขัดขัดอยู่นะคะมันไปฝั่งเดียวนะคะ แต่นี่ก็ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ทีมงานบอกนอนนามาสามวันสี่วันแล้วค่ะเจ้ารถเกี่ยวคันนี้ น่าจะเป็นกินนารีหรือเปล่า รถเกี่ยวกินนารีนะถ้าวุ้นเดาไม่ผิด เอา เอาไงต่อ เปลี่ยนตำแหน่งยืนอีกครั้งนะคะแบ็คโฮ เสียดายข้าวเนาะต้องเหยียบข้าวไปเลยนะนี่ โอ้สลิงยาวเลยทีเนี้ย ดึงแบบใดละบัดนี้ เขาเละเบิด เจ้ากินนารีคันนี้นะคะน่าจะตกหลุม มันเป็น เขารื้อตอไม้ออกค่ะ เจ้าของนาบอกเนาะอันนี้ประวัตินะคะ หลุมตรงข้างหลังรถเกี่ยวเนี่ยที่ตกไปเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าติดหลุม มันเป็น ที่เขาขุดต้นไม้ออก มันก็เลยดินเป็นสภาพนี้แหละค่ะ ก็เลยรถเกี่ยวมาติด ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นนะคะ ลุ้นกัน ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ร้อนมาก นี่ร่ม คอยอยู่กลางแดดเลยเด้พี่น้อง แดดฮ้อนแห้ง ฟังทางผุ่นบ่ต้องเว้าหอดติดอีกแล้ว เอาขั้นสีส้มขึ้นไปขั้นนั้นมาติดต่ออีก มุนอุยปุยพี่น้อง บ่อยากสิพากเลย จะสิตอบว่าม่วนใดดีหนังอะ ถ้าเป็นหนังเนี่ยมันหลายตอนบ่หลายขั้นตอนแห้ง พูดสามวันก็ไม่จบ เอาคันหนึ่งไปคันหนึ่งติด ส่วนทางนี้ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งนั้นติดใหม่อีกแล้ว โอ้มุนอุยปุย บันเทิงศิลป์เลยงานนี้ เอาแล้วค่ะ ติดเครื่องละ ไปไปไป โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เหยียบไปโลด มุนเบิดเขา <laughs> ขึ้นแล้วค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ เละตุ้มเป๊ะนะคะ คนขับนี่ชัยโยเลย หลังจากนอนนามาสามวันแล้วนะคะ สามสี่วันประมาณนี้เนาะ ดูสิคะ สภาพ สภาพเละเบิดพี่น้องนี่นี่ โอเคค่ะ ขึ้นได้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แบ็คโฮกันต่อนะคะ ตอนนี้แบ็คโฮก็จมอีกแล้ว วุ้นเส้นสายมันไปละ บ๊ายบายค่ะ